สวัสดีค่ะป้าอ้นรับจี้ไฝนะคะ วันนี้ก็จะมาพาดูร้านนะคะป้าอ้นจี้ไฝประสบการณ์ป้าอ้นก็การรับดูดวงไฝนะคะ ตามตำแหน่งร่างกายของเราประสบการณ์ก็มากกว่า 30 ปีแล้วนะคะ จนเป็นป้าอ้นแล้วนะคะ ดังนั้นไฝตามตัวของเรานะคะป้าอ้นก็อยากจะร่วมชี้แนะนะคะ ว่าแต่ละตามตัวของเรามีตำแหน่งไหนดีไม่ดีป้าอ้นก็จะดูดวงให้ว่าตรงไหนสมควรที่จะทำไม่สมควรที่จะเอาออกนะคะ ก็จะขอพาชมดูร้านหน่อยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นะคะ ไฝนะคะ สิ่งไหนที่มันดีเราก็น้อมรับเก็บไว้นะคะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีตามตัวของเราแน่นอนละค่ะ มันก็เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณ แต่ป้าอ้นก็จะเน้นเรื่องการดูดวงไฝตามตำแหน่งร่างกายของเรา โงเ่เฮงของเรานะคะ ว่าตำแหน่งไหนดีมั่งตำแหน่งไหนไม่ดีมั่งนะคะ ดังนั้นก็เป็นความเชื่อของบุคคล ไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราออกแล้วเป็นสิริมงคล อันนั้นแหละค่ะสำคัญที่สุดนะคะ ดีเก็บไม่ดีเอาออกเสริมโงเ่เฮงให้กับเรานะคะ เน้นนะคะ ดูดวงไฝต้องป้าอ้นเท่านั้นค่ะ